กราบสวัสดีทุกท่านอยู่ผม joq TV อยู่ผมเล่นเกม Minecraft ใน part 27ได้เองครับ เดี๋ยวผมขอพาอย่ากลับไปหนึ่ง ขอให้อย่าให้ผมโดนซอยก็พอนะ คือผมไม่ได้ตายบ่อยมากเลยเป็นแบบโดนซอยมาก และตอนจบคลิปของ part 26เนี่ยผมก็เจอกับพีเจอร์สักนั้นให้ตายเหอะ ผมกลัวมากมันบุกอยู่บ้านผมเนี่ยแล้วผมก็ไปอยากฆ่ามันด้วยให้กับผมฆ่ามันมันติดขานะเนี่ยโจมันอีก มันไม่ถึงขั้นสอบฝ่ายทั้งผมทั้งหมู่บ้านนี้ด้วย ใน part นี้ผมคิดว่าจะหาหมู คือผมมีใครก่อนเลยแต่บิ๊กวูดน่าจะรอดมันได้เปล่าวะ ก็ลองดูกันนะเห็นว่าบิ๊กวูดน่าจะรอดได้อยู่ อันเนี้ยน่าจะรอดได้ไง ภารกิจนี้คือการหาสัตว์ครับ ผมคิดว่าจะทำฟาร์ม monster นะแต่ก็ติดปัญหาคือหนึ่งมันใช้ของเยอะคือผมจะต่อไปสูงเนี่ยผมก็หาที่ที่แบบว่า ไม่ให้มันดูใกล้พวกหมู่บ้าน villager สักหน่อย เพราะว่าหนึ่งคือหนึ่ง villager มันจะเสกเอลโกเยมาค่อนข้างจะเยอะ แถมสัตว์ผมก็มีน้อยด้วย เดี๋ยวไปหามัวด้วย นามี creeper อีกนะ แม่งตายเพราะ creeper บ่อยมากเลย ผมก็ดับอีก แบบผมก็มีน้อยมากเหมือนกันเนี่ย ผมคิดว่าจะอัดโทษจะทำแต่อัดไม่ได้ เพราะว่ามีพวกน้องสาวผมมา กวน ก็อยากคิดโทษช้าไม่ได้ ไม่อยากคิดสู้เฮี้ยงไป อย่านะ creeper คือผมมีรวมสมพงษ์กับ creeper นิดหน่อยคือ มันเกิดก็แต่พาที่มันระเบิดสะพานเนี่ย ก็จะ creeper ระเบิดข้างของพังบ้างเลยเนี่ย ผมต้องหามัวเพิ่มฮะ หามัว ขอให้ไม่อยากให้สัตว์ต่างๆมันหลุดออกจากลูกกรงอีกนะ หลุดจากกรงเฮียก็ลำบากไปหาเอาของมา เอ้า พ่อค้า มีดีขายไหม มีอะไรไหมพ่อค้า ไม่มีถึงร้อยแต่ผมไม่มีอี มันไม่มีของดีฮะ คือผมก็หาพวก villager ที่แยกของ ไม่เยอะอะไรมากไงผมการแค่ของน้อยพอ ขายของไง มีไหม ขายอีก มันเผา26อันเพื่อแยก เอมเบอร์ ค่อยหากันค่อยทำตาม มัน แต่คือภารกิจผมคือหา แกะ เจอแกะ หาสัตว์ไปเรื่อยครับภารกิจผมคือการหาสัตว์เลี้ยง ในวันนี้นะ เจอแกะ ไม่เห็นมวยสักตัว ผมเจอแต่แกะ แกะรอบบ้านนี่ อันนี้มีแกะเต็มกรงเนี่ย ไม่เจอทั้งหมูเจอทั้งมัว ไม่อาจเจอแต่เจอโคตรน้อยไม่เป็นกลุ่มเลย ถ้าเกิดเสียงเกมมาก็ขออภัยด้วยกันครับ หรือเสียงพัดลมมาเพราะว่าวันนี้อากาศร้อน แกะตามมาหรือเปล่าเอาแกะหลุดคอก ผมจะหาสลามให้ได้ไง แต่ผมหาสลามช้างไม่เป็น คือการหาสลามช้างเนี่ย หรือคือจุดสปอร์สลามเนี่ย ทำยาก เห็นผมก็มีวิธีการทำประตูมิติแบบ ข้ามฝั่งได้ด้วย คือผมไม่ค่อยรู้นะในโคสามพันได้ไหม ข้าม3,000ได้แต่มันจะยากพอตัว คือมันต้องหาอีกอะ ฉันหาให้คนนี้ เห็นเราต้องวางประตูมิติที่ตรงนั้นก่อนนะ ตรงที่เราจะไปอะ ตีแต่แกะ ไม่เจอมัว แกะทั้งนั้น แต่ติดแกะเอานี่เอามาอยู่ตรงนี้ ดาตรงนะ เอากูไม่ให้สมพันธ์นะเว้ย วันนี้เงินพุ่งทันดาบเยอะนิดหน่อย ผมจะหาคอนเทนต์เกมแนวอื่นบ้างนะ เกม Minecraft มาดูแบบว่าน่าทำให้คุณสมเบื่อแน่ แต่ก็ไม่มี ลงมา เอาให้หาแกะอีกตัวหนึ่งเอาไป สัมพันธ์กันไป เดี๋ยวผมขอเลือกคือขอกับนิดนึงเดี๋ยวแกะออกกรง ปิกะ โอ้สบีมา อุ้ยอย่าตกนะ ไปกระจำไหมตอนนี้ผมน่าหา ตัดไม้ก็ทำรั้ว มันจะตกกระจำไหม แล้วเพื่อนฟักทองผมจะโตสักกี่วันเนี้ย ทำฟาร์มฟักทองใหม่ก็ไม่พอ ผมต้องหาขุดเหล็กพันชุดเกาะอีก นึกวิ่งหากระตัวตัวนึงเห็นสวยไง ตอนนี้ครับน่าจะเผาเหล็ก5ก้อนเลยอะ ไม้ก็พอมี นอนอะ เอากระติก โอเค คือผมน่าจะมีปัญหาเรื่องการ save คือบางครั้ง save ที่จุด อื่นมันของก็ไง save ไม่ได้แต่มันก็หาย ไม่ใช่อย่างหนึ่งกับการ save ผมเนี่ย แต่โชคดีที่ในมอดผมไม่หาย ก็ถือว่าบุญ ในไก่กี่ฟอง ไข่มา6 4 5วันนี้ต้องหา สัตว์ให้ได้เยอะ เนี่ยผมก็เป็นคนที่หลงทางไง คือผมจะตามหาไม่ได้กับมีมาร์ค ผมคิดว่าจะขยาย จุดอื่นแล้วทำฟาร์มนี้ ฟาร์มอื่นบ้าง หาสัตว์วิ่งแข่งแล้วก็บ้านครับ ถ้าใกล้บ้านเนี่ยผมงง ทางก็เป็นลำบากแน่ ดูวิ่งแถวๆดูบ้านเวเจอร์ไว้ฮะ อะไรเจอไก่ แต่มันนี่ไม่หาไก่ครับ ที่ผมการตามหาก็คือ หมูและ เจอหมูสกี มาผมก็อยากได้นะ แต่ไม่มีอ่าน ตามมาตามมาตามมา ตามมา ไม่เจอหมูแต่ก็ดีก็เจอมัว ขอให้หมาเจอแกะพอ คือผมเกลียดจะเกลียดแกะอะว่าหนึ่ง แต่ พูดถึงแกะมันก็มาเพราะ เฮ้ยหมู แต่มันเป็นลูกหมูฮะ ไม่ใช่แบบว่าหมูแบบนั่นเลย มา คลิปนี้อัตราสักหน่อย แยกแกะก็ตามมาได้ ไม่ยิ่งเวียงไปมากฮะกลัวสัตว์มันจะแตก มา คลิปนี้จะมาแค่10 กว่านาทีหน่อย เดี๋ยวผมจะสต็อปไปหาหมูกันฮะ มานี่ คือผมก็ตัดต่อคลิปเป็นด้วยแต่ก็ติดปัญหาเรื่องโทรศัพท์เนี่ย โทรศัพท์ผมไม่อำนวยในการตัดคลิป เอากับผมตัดคลิปเนี่ยมันจะกินพื้นที่โทรศัพท์ผมเยอะก็โคตร ผมก็เลยตัดใจไม่ตัดคลิปแม่งเลยกัน ใช้การสต็อปเนี่ย มาสต็อปตัวอัดคลิปเนี่ย แต่ส่วนที่ไม่จำเป็นออก ส่วนนี้น่าจะจำเป็นกันเนี่ย ถ้าผมตัดคลิปแบบผมก็ตัดคลิปไปนานแล้ว ครับ นี่ทำไมตัวผมเป็นอันเล็กอีกแล้วเนี่ย เออสไปก็ มัวไป เออแล้วมัวแล้ว เรือผมต้องออกจากที่นี่ เกือบไปแล้วเกือบมัว จะโคกโอเค เดี๋ยวให้หาหมู รอสักครู่กันครับผมไปหาหมูไปหนึ่งโชคร้ายครับไม่เจอหมูเลยสักตัวเดียว ให้ตายเถอะ โอเคผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนกันครับแล้วก็ชอบกดไลค์กดตามเพื่อตามคลิปใหม่ๆจากผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ